สวัสดีร้อยเอ็ด ลาเอ้ยฟังอายสาก่อนฟังอายสาก่อนก่อนเจ้าสิทิมอายไป ลาเอ้ยคนงามน้องลาให้ไปบ่มีค่ากับเจ้าเลยแม่นบ่ ลาเอ้ยฟังอายสาก่อนฟังอายสาก่อนก่อนเจ้าสิทิมอายไป ลาเอ้ยขันหักไผบ่จริงงบแล้วก็ทิมอย่างนี้เลยได้บ่
สวัสดีครับเรา T-Rex นะครับก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางตะวันแดงสาดแสงทองร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็พวกเรา T-Rex ได้มีโอกาสมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่นะครับวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับใครที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือพี่ๆชาวร้อยเอ็ดก็สามารถมาเที่ยวนะครับที่ตะวันแดงสาดแสงทองร้อยเอ็ดได้นะครับที่นี่ครบจบนะครับจบครบทุกวงจรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความสนุกความมันและก็เครื่องดื่มอาหารนะครับผมอร่อยทุกอย่างนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานของ T-Rex ด้วยนะครับก็เข้าไปฟังเพลงของพวกเราได้นะครับที่ช่อง T-Rex Tube นะครับแล้วก็ JOOX Music นะครับ Spotify นะครับแล้วก็ Line Music แล้วก็ iTunes นะครับก็สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราได้ทุกทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับวันนี้ขอบคุณตะวันแดงสาดแสงทองร้อยเอ็ดมากๆครับขอบคุณครับ
คนจริงใจมันก็หวังเบิดตลาดผู้ว่าว่ามันจริง
สวัสดีที่เดินตกนั้นตาที่ขอลาจากเจ้าขอลาลาไกลอัดนั่นเด้อและสนอโตอายโตอันขอใจคนดี